เปิดราคาลดลดกระหน่ำ ตู้ทึบใบนี้นะครับถ้าลดราคานี้ถ้ายังไม่เอานี่ผมเก็บเข้าคลังเลยนะฮะอันนี้เป็นตู้ใสนะครับมันจะมีสักกี่ใบกันตู้ใสในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นมือสองเนี่ยอ่านี่ดู นะอันนี้เป็นตู้ใสนะครับตู้มือสองนะผมมาขายเปิดขายนะตู้มือสองนะครับมาดูสภาพกัน คือตู้ใสอ่ะพูดง่ายๆว่าไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ นะรอยตำนงตำหนิอะไรไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตู้เขาเนี่ยไม่ได้ใช้งานเลยนี่ตู้แบบตู้ใหม่ๆเลย นี่ดู อันนี้สูงไม่เจ็ดสิบนะครับใส่รถรีโวนะความหนาเนี่ยคือตู้ใบนี้อ่ะพี่เขาทำไปประมาณ เบ็ดเสร็จละหกหมื่นกว่านะหกหมื่นกว่าเพราะว่าพี่เขาเสริมความหนาจากตัวเนี่ยปกติมันสามมิลใช่ไหมแผ่นข้างเนี่ยแต่ว่าอันนี้พี่เขาเสริมเป็นหกมิลเลย คือเป็นตัวหนา นะให้มาดูสภาพกันรอบคันนี่เดินมาดูตากล้อง นี่ดูดูข้างบน นะฮะ อันนี้คือลายเท่ๆนะเรารีวิวไปแล้วนะในคลิปอ่าช่างหนุ่มตู้ซิ่งน่ะช่องหลักมีอยู่นะครับในคลิปมีในคลิปอยู่นะดูข้างบนเนี่ยเป็นลายรังผึ้งหล่อๆเลย นะแล้วก็มาดู ประตูช่วงประตูนะอันนี้เป็นชุดกรสแตนเลสทั้งหมดเลยคือตู้ตู้ใสใบนี้อ่ะจะเป็น ใช้เป็นโครงสร้างสแตนเลสทั้งหมดเลยเลสแท้เกรดสามศูนย์สี่ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะแล้วก็ช่วงประตูประตูเนี่ย คือมันมันยังไม่ได้ใช้งานอ่ะพูดง่ายๆยังไม่ได้ใช้งานคือตู้ตู้ใสพวกนี้เขาไม่ใช้งานกันอยู่แล้วเข้าไปโชว์นะหรือว่าพี่อะไรที่จะเอาไป เอาวิ่งเล่นสงกรานต์นะหรือว่าใส่มอทรงมอไซค์อะไรข้างในนะเอาไปโชว์ที่ว่า ก็ จัดได้นะครับที่มัดเชือกมอไซค์นะที่หูยึดมัดไว้มัดมอไซค์ก็มีนะภายในแล้วก็มีระบบไฟให้ด้วยมาดูระบบไฟภายใน ระบบไฟภายในมีพร้อมอันนี้ตอนวันนั่นแหละตอนวันแสงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ อันนี้ปรับเปลี่ยนในมือถือได้นะครับปรับเปลี่ยนในโทรศัพท์ได้นะครับเป็นไฟสเต็ปไฟเส้นที่เล่นในใน ในตู้แบบนี้นะฮะมีช่องเปิดรับลมนี่ ก็คือเราเขาเรียกอะไรอ่ะ ปัดกวาดเช็ดถู หัวช่วงหัวเก๋งเนี่ยได้นะฮะ เวลาปิดก็ปิดง่ายๆเลยนะปิดล็อก มีตัวล็อกให้ มีตัวล็อกให้ กันทรงกันศาสตร์ลายซิ่งนะครับภายในอะไรเป็นลายซิ่งนะสตองลงสตองสแตนเลสอะไรพวกนี้ก็คือขัดเงาให้วิบวับหมดเลยนะครับมาดูตำหนิข้างนี้กัน ข้างนี้ก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะ ก็ใช้งานได้ปกติครับนะจะอาจจะมีรอยข่วน จากการเก็บรักษา ของผมเองนะเนี่ย ถ้าไว้ที่ร้านนี่เป็นรอยข่วนแน่นอนก็อยากให้พี่ๆเอาไปดูแลรักษาเอานะครับเนี่ยเป็นรอยข่วนรอยขีดนิดนึงแต่ไม่ได้เข้าเนื้อนะ หมายถึงว่ามันไม่ได้เข้าลึกอ่ะ เป็นรอยเส้นเหมือนรอยเส้นขนแมวประมาณนั้นนะ ก็เปิดให้นะครับสำหรับตู้ทึบใบนี้นะครับเปิดราคาลดให้เลยนะครับตู้ทึบใบนี้ทำไปประมาณ หกหมื่น กว่าบาทเปิดราคาลดไปเหลือ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมรอบก่อนผมคอมเมนต์ลูกค้าไปประมาณ สี่หมื่นสองพัน แต่วันนี้นะฮะเปิดเป็นจริงเป็นจังเลย สามหมื่นเก้าพัน เอาไปเลยครับพร้อมติดตั้งให้ฟรีเลย ใครจะเอานะทักมาด่วนเลยเบอร์โทรนะครับหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับโทรมาได้นะครับถ้าสายด่วนโทรมาเลยแต่ว่าถ้าอยากทักทักมาก็ทักมาได้นะฮะ